ถึงที่พักแล้วนะคะ แล้วก็ จะให้เรากดเข้าไปอะค่ะ เราต้องทำยังไง ก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ป้าป้านัมบัง
4436E。
ยงยงซองここ押して
4436E。
ที่พักตรงนี้นะคะที่เราจองไว้2คืนค่ะ ราคาไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่าช่วง Golden Week มันจะ ก็สมราคาวันหยุดเขาแหละ เป็นแบบนี้ค่ะ ที่พักจะเป็นเหมือน one block เลยเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เรามาก่อนเวลา เราจะพากันไปเที่ยวก่อนแล้วถึงจะเข้ามาที่นี่ค่ะ แต่ไม่รู้ว่ากุญแจเอายังไงแค่นั้นแหละ <laughs> เพราะมันไม่ใช่โรงแรมไง กุญแจเขาเอายังไง
3時からだ。
เดี๋ยวเราเข้ามาข้างในค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ก็จะเป็นห้องว้าว จะมี2ชั้นค่ะ เดี๋ยวเราดูห้องกันก่อน อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ อุ้ยเย็นอะห้องนี้เย็นมาก 2ห้องนอน อุ้ยทำไมห้องเยอะจัง 2ห้องนอน มีห้องข้างบนด้วยอ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องข้างบนนะคะ ชั้น2อันนี้ขึ้นชั้น2นะ ว้าว ชั้น2เป็นอันนี้ กว้างมากเลย เราเปิดไฟตรงไหน เป็นห้องนั่งเล่น ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างเป็นอันนั้นนะคะ ข้างล่างเป็น ห้องนอน ข้างบนก็จะมีแบบนี้ให้เราสวยงามมาก แบบนี้นะคะ แล้วไฟเขาเปิดตรงไหนไม่รู้เลย ครับ จะโตมาเตะแหน ก็จะเป็นห้องแบบนี้ค่ะ
時間もったいないよ。
ก็ อันนี้จะเป็นห้องนอน สุดยอดมากเลย ห้องสวยนะคะ เดี๋ยวเราอันนี้คือชั้น2เดี๋ยวลงไปข้างล่างค่ะ
ここ掴んでいいかなと思って。
เราลงไปข้างล่างนะคะ ก็ ข้างล่างก็จะเป็น ห้องน้ำ ไม่ใช่ห้องน้ำสิห้องส้วม จะเป็นห้องซักผ้าแบบนี้ นี่เป็นห้องอาบน้ำค่ะ ห้องอาบน้ำนะคะ แสดงว่านอนได้หลายคนสิ นอนได้หลายคน ค่ะ ห้องนะคะ จะมี2ห้องนอนนะคะ ห้อง1ห้อง 2ห้องตรงนี้ ชั้น2เป็นห้องครัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ กว้างมากเลยค่ะ ห้องครัว ชั้นบนนะคะ เป็นห้องครัว ชั้นล่างเป็นห้องนอน อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ถ้าเกิดมีเด็กมาด้วย เด็กเล็กๆอ่ะ ก็จะโอเคเลย ก็ตรงนี้ ชั้น2จะมีห้องครัวให้เรา อันนี้ชั้น2จะมีทีวี มีห้องครัว อันนี้ชั้น2ทำสะอาดมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง อันนี้ห้องส้วมนะ ห้องอาบน้ำ กว้างอยู่นะ ห้องอาบน้ำ มีเครื่องซักผ้าให้เราด้วย มีเครื่องซักผ้า แล้วก็ห้องอาบน้ำจะไม่ใหญ่ แต่ก็โอเคนะ ถือว่าสุดยอดมากเลยค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนนะ จะเป็น1ห้องนอน นี่เป็น1ห้องนอนนะคะ อันนี้เป็น2ห้องนอน ที่ชาร์จแบตเรา เราเอามาชาร์จไว้ ชาร์จบนรถค่ะ เผื่อบางทีเราจอดรถอย่างเงี้ย รถเราไม่สตาร์ท แบตมันก็จะชาร์จไม่ได้ แล้วก็มาชาร์จตรงนี้ ห้องนอน สุดยอดมากเลย ห้องกว้างขวางมาก ราคาเหรอ ถ้าช่วง Golden Week เราอย่าพูดถึง <laughs> ราคาเท่าไหร่ไปเช็คกันเองนะคะ เสื้อผ้าที่เราเอามาก็จะเป็นแบบสไตล์นี้ เพราะว่าเราต้องใส่แบบนี้ เพราะว่ามันต้องเอาไว้ตรงใต้อะไรนะ ใต้เบาะรถอะ ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเอาเข้าไม่ได้ ก็เลยได้แบบสไตล์นี้มา พอเราเช็คอินที่โรงแรมเสร็จนะคะ ก็พากันออกมาข้างนอกค่ะ จะไปหาที่เที่ยวกัน เพราะว่าช่วงที่เราเข้าโรงแรมนั้นประมาณ 3 โมงเย็นนะคะ แล้วก่อนจะเย็นนะคะ มันจะมีที่เที่ยว เราไปหาที่เที่ยวกัน ไปที่ท่าเรือกันค่ะ บรรยากาศท่าเรือค่ะ เขาจะปิดรอบสุดท้าย 4:20 นะคะ 16:20 น.รอบสุดท้าย เรามาไม่ทันค่ะ ไม่ได้นั่งเรือเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศท่าเรือ บรรยากาศรอบๆ เรามาไม่ทันค่ะทุกคน รอบสุดท้าย 4:20 น.นะคะ บรรยากาศที่มาข้างในนะคะ ก็จะมี เดี๋ยวเราไปดูว่า มีอะไรเดี๋ยวมาดูป้ายนี้ก่อน สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงอันนั้นกัน มันจะเป็นวิวหน่อยๆให้เรา <laughs> เดี๋ยวเราไปดูค่ะ บรรยากาศตรงท่าเรือนะคะ กว้างมาก อันนี้ก็เป็น ตอนเย็น เราเลยไม่ได้นั่งเลย เพราะว่า มาถึงกันช้าแล้ว เขาปิดก่อน ไม่ทันเลย บรรยากาศรอบๆค่ะ เป็นทะเลสาบนะคะตรงนี้ ถ้านั่งก็ ประมาณชั่วโมงหนึ่งไปกลับชั่วโมงหนึ่ง ชมบรรยากาศทะเลสาบ บรรยากาศรอบๆของท่าเรือ สองพ่อลูกเขา สองพ่อลูก ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำนะตรงนั้นน่ะ บรรยากาศทะเลสาบ ก็จะสะท้อนหน่อยนะแสงจะสะท้อนหน่อย อันนี้เป็น เรืออันนั้นสวยเดี๋ยวซูมให้ดูเรือนี้
わかった、マー君。
เรือนี้สวย
マー君わかったよ。
เรือนี้สวย
あのやつはマー君が。
ท่าเรือค่ะ ร้านปิดแล้วนะ